ค่ะคุณยายมากินชาบูบ้านร้านครูตั้มนะคะ คุณยายบุญเลี้ยง คุณยายสะอาง ชาบูเราสั่งชุดเล็กนะคะสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ ได้สี่ถาดค่ะ เนื้อสี่ถาดใหญ่ๆ อันนี้เราเพิ่งกินไปแล้วถาดเดียวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม สามสี่อย่าง นะคะ ผักก็ ฟรีนะคะ ฟรีทุกชุด ผักเยอะมากนะคะ มีปลาดอลลี่ที่สั่งเพิ่มมานะคะ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ พี่พัดพี่ตุนะคะ เจ้าของพ่อของครูเพยนะคะ อันนี้คือชุดใหญ่นะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยเท่าไหร่นะคะ สี่ร้อยสามสิบนะคะ จะได้เนื้อสี่ถาดนะคะ ที่เห็น นะคะ เส้น
กุ้งตัวใหญ่
บะหมี่นะคะบะหมี่หยก แล้วก็ โอ้โห นี่นะคะ กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ คัดพิเศษนะคะ
มาจากทะเล
อันนี้ก็ปลานะคะ อันนี้ผักก็ฟรีค่ะ
กุ้งมาจากทะเล
สุดยอดนะคะ สองพี่น้องนะคะ บรรยากาศ
กุ้งมาจากทะเล
ฝั่งนี้ก็ฝั่งพี่ทิพย์ น้องป๋องนะคะ พี่ตุ๋ย อันนี้ก็ชุดชุดใหญ่ใช่ไหมคะ โอ้ ชุดใหญ่เหมือนกันค่ะ สี่ร้อยสามสิบบาทค่ะ คุ้มมากค่ะ ไม่มาไม่ได้ค่ะ ทุกคน นะคะ ต้องจัดค่ะ
อร่อยมาก
สี่ร้อยสามสิบนะคะ กินได้สิบคนก็ได้ค่ะ เชิญมานะคะ เนี่ย อันนี้ชุดเล็ก สองร้อยยี่สิบค่ะ คุณยายกินนะคะ พี่น้องสองคนนี้ยังกินไม่หมด รวมทั้งครูยุ้ยก็ยังไม่หมดค่ะ โอ้โหสุดยอดค่ะ
แม่ของแม่เอาเป็น น้ำ refill อีก
บรรยากาศนะคะ ร้านครูเพยค่ะ ต้องจัดค่ะ ทุกคนเชิญนะคะ เชิญนะคะ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ครูเพยนะคะ อู้อันนี้ป้าป้านะคะป้าต้อยป้าพัดชุดใหญ่ โอ้โห จะหมดไหมเนี่ย มานะคะทุกคน